คณะกรรมการนะ JBC ของไทย นะ โดยเฉพาะนะผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทหารบกผู้บัญชาการทหารเรือและผู้บัญชาการทหารอากาศนะ เราก็จะมายื่นหนังสือเพื่อที่จะให้ท่านนั้น เพื่อให้ นะคณะทำงาน JBC ของประเทศไทยคือนะผู้บัญชาการทหารสูงสุดและผู้บัญชาการทหารทุกเหล่านะทุกเหล่าทัพนั้นนะท่านได้ทำหน้าที่นะในการเจรจานะพูดคุยกับทางกัมพูชานะเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อนะประชาชนไทยนะเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนนะเพราะงั้นนะประชาชนไทยก็มีความเป็นห่วงนะในการนะเจรจาพูดคุยกันนะจึงมาเติมกำลังใจและก็มานะเติมนะความต้องการของประชาชนนะมาแสดงความคิดเห็นความต้องการของประชาชนว่าประชาชนไทยเรานั้นต้องการให้นะปกปักรักษาดินแดนและผลประโยชน์ของประเทศไทยนะให้เป็นของประเทศไทยเป็นของคนไทยนะครับเพราะเท่าที่เราได้ฟังข่าวคราวติดตามข่าวคราวนะการบริหารนะของนะรัฐบาลชุดนี้นั้นนะ ทิศทางข่าวคราวนั้นดูเหมือนว่านะ จะใช้ MOU 44 เนี่ย ไปในทางที่จะสุ่มเสี่ยงนะจริงๆแล้วไปในทางที่จะสุ่มเสี่ยงที่จะให้คนไทยเราประเทศไทยเรานั้นนะเสียแผ่นดินหรือว่านะเสียผลประโยชน์ให้กับนักการเมืองหรือกลุ่มทุนนะทั้งในและต่างประเทศแต่ว่าคนไทยเรานั้นนะเสียผลประโยชน์นะเท่าที่เราได้ติดตามข่าวคราวติดตามเรื่องราวต่างๆพวกเราก็เป็นห่วงนะเป็นห่วงว่านะการนะเจรจานั้นจะทำให้เสี่ยงต่อการนะสูญเสียแผ่นดินไทยได้นะหรือการดำเนินงานต่างๆแม้ไม่ใช่ MOU 44 ก็ตามนะการดำเนินงานกิจกรรมการงานต่างๆนั้นนะดูเหมือนว่านะทางนะ นักการเมืองในรัฐสภานะที่บริหารอยู่นั้นนะจะ มุ่งผลประโยชน์ส่วนตัวนะมากกว่าผลประโยชน์ส่วนรวมนะมุ่งที่จะเจรจากันแต่เรื่องผลประโยชน์นะพลังงานนะบริเวณเกาะกูดก็ตามหรือเขตแดนต่างๆนั้น ส่วนใหญ่แล้วก็จะมุ่งไปในทางที่จะให้นักการเมืองหรือกลุ่มทุนที่เกี่ยวข้องทั้งในทั้งต่างประเทศนั้นได้รับผลประโยชน์กันแบ่งปันผลประโยชน์กันแต่ไม่ใช่ที่จะรักษาดินแดนไทยรักษาผลประโยชน์เพื่อประชาชนชาวไทยนะเพราะฉะนั้นพวกเราก็มีความเป็นห่วงนะจึงมา นะประสานงานจึงมายื่นหนังสือวันนี้เรามานะรวมพลังกันนะแสดงพลังของคนไทยแสดงวัตถุประสงค์ของคนไทยของเราว่าเราต้องการอะไรแล้วสิ่งใดที่จะเป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาตินะเราก็มาแสดงพลังกันนะแล้วก็มายื่นหนังสือให้กับคณะทำงานที่ เจรจาในวันนี้นะเนื่องจากว่า นะ ตามกฎหมาย ระหว่างประเทศเนี่ยก็ระบุไว้ชัดนะซึ่งในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้นะปักเขตแดนของไทยไว้ชัดเจนตั้งแต่พ.ศ. 2516 แล้วนะอย่างชัดเจนแล้วว่าเขตแดนจุดใดจุดใดเป็นของไทยนะ
โดยกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ยเขาจะมีข้อกำหนดว่า สิ่งใดที่ได้กำหนดไว้แล้วจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ยกเว้นนะมีการเจรจากันนะยกเว้นมีการตกลงกันใหม่นะอย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นกฎหมายเดิมที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ท่านมีพระปรีชาญาณท่านได้นะขีดเส้นของประเทศไทยไว้มีในพระบรมราชโองการแล้วนั้นนะก็เป็นสิ่งที่เป็นผลประโยชน์นะของคนไทยของเราอย่างถูกต้องแล้วนะแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นนะก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะถ้าเป็นกฎหมายระหว่างประเทศนี่ก็เปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีการเจรจากันใหม่ตกลงกันใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นก็ทำให้สุ่มเสี่ยง ที่ไทยจะเสียแผ่นดินได้ถ้าได้นักการเมืองที่เลวใช่ไหม ถ้าได้นักการเมืองที่เลวได้นักการเมืองที่ไม่ซื่อสัตย์ก็สุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ประเทศเสียผลประโยชน์ได้นะเสียแผ่นดินได้เสียผลประโยชน์ได้และเราไว้ใจนักการเมืองนะที่บริหารอยู่ตอนนี้ไหม เราไม่ไว้ใจนะเราไม่ไว้ใจเพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันนั้นนะคำพูดตอน
แล้วผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ตกอยู่กับนักการเมืองและคนที่เกี่ยวข้องใช่ไหม ไม่ได้ตกอยู่กับประชาชนใช่ไหม เราไม่ไว้ใจอย่างยิ่งเลยนะโดยเฉพาะนะหัวหน้าคณะเจรจานั้นนะในวันนี้เป็นคนที่ชวนกินข้าวเน่า10 ปีใช่ไหม คนมีสติปัญญาขนาดนี้นะ คน มันแปลกนะข้าวเน่า10 ปียังชวนกินได้นี่นะซึ่งข้าวเน่าอาบยาพิษด้วยใช่ไหม ข้าวเน่า10 ปีอาบยาพิษชวนคนไทยกินแล้วก็ชวนจะเอาไปขายต่างประเทศทั้งโลกเขาสยองกันหมดเลยใช่ไหม จนทำให้ข้าวไทยขายไม่ได้ใช่ไหม แล้วคนมีสติปัญญาฟั่นเฟือนแบบนี้คนโง่โง่แบบนี้เป็นหัวหน้าในการเจรจาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศไทยมันสุ่มเสี่ยงใช่ไหม มันสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ มันสุ่มเสี่ยงมากเลยที่คนโง่แบบนี้ นะจะมาเจรจานะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่ไว้ใจนักการเมืองชั่วใช่ไหม เราไว้ใจทหารไทยใช่ไหม เราจึงไม่มายื่นหนังสือกับนักการเมืองชั่วนักการเมืองโง่ที่อาจจะทำให้เสียอธิปไตยไทยได้ใช่ไหม เสียผลประโยชน์ได้ใช่ไหม เราไม่ไว้ใจแต่เราไว้ใจทหารไทย นะว่ายังรักชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนใช่ไหม เพราะฉะนั้น วันนี้เราจึงมายื่นหนังสือกับทหารไทยไปทุกภาคส่วนนะที่ทำหน้าที่ในการเจรจานะให้ท่านนั้นได้ทำหน้าที่นะปกป้องนะอธิปไตยไทยปกป้องผืนแผ่นดินไทยปกป้องผลประโยชน์ทรัพยากรของประเทศไทยเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยใช่ไหม ไม่ใช่ประโยชน์สุขของนักการเมืองชั่วกลุ่มทุนชั่วนะข้าราชการชั่วทั้งในและต่างประเทศใช่ไหม มันต้องเป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวมนะไม่ใช่ประโยชน์เพื่อคน กลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง พี่น้องเคยได้ยินไหมทางนะนักการเมืองที่เขาออกมาแถลงนะ ฮะแถลงหรือว่าแถลงนะ แถลงเหรอฮะที่นักการเมืองเขาแถลงน่ะแถลงหรือแถลงนะแถลงหรือแถลง โอ้แถลงเหรอ ที่นักการเมืองเข้ามาแถลงแต่ละครั้งแต่ละครั้งน่ะเขาเคยชี้แจงไหม ว่าประชาชนจะได้พลังงานราคาถูกอย่างไรบ้างเคยชี้แจงไหม ไม่เคยเลยใช่ไหมไม่เคยชี้แจงเลยว่าโอ้ทรัพยากรที่มีอยู่นั้นน่ะโอ้ เราจะเอามาเป็นประโยชน์กับประชาชนด้วยวิธีใดด้วยกลไกใดที่จะทำให้ประชาชนไทยได้ผลประโยชน์เขาไม่เคยแถลงเลยใช่ไหมเขามีแต่แถลงใช่ไหม ไม่เคยแถลงเลยไม่เคยพูดเลย แม้แต่ไม่เคยพูดเลยว่าถ้าสมมติว่าเจรจากันได้เอาแบ่งนะ ตัดสินเรื่องเขตแดนสมมตินะตัดสินเรื่องเขตแดนว่าเอาตามในหลวงรัชกาลที่9ว่าเราไม่ยอม เสียแผ่นดินที่ในหลวงรัชกาลที่9ได้นะกำหนดเอาไว้แล้วขีดเอาไว้แล้วเป็นพระบรมราชโองการไว้แล้วแม้แค่เรื่องนี้นักการเมืองก็ไม่เคยพูดแม้แต่คำเดียวใช่ไหม ไม่เคยพูดเลยตั้งแต่นายกรัฐมนตรีผู้ครอบงำนายกรัฐมนตรีรวมทั้งลูกน้องทั้งหลายไม่เคยพูดเลยใช่ไหม ไม่เคยพูดเลยใช่ไหมว่าจะยืนหยัดยืนยันเขตแดนที่ในหลวงรัชกาลที่9มีพระบรมราชโองการไว้ใช่ไหม
ไม่เคยพูดไม่เคยยืนหยัดยืนยันแม้แต่คำเดียวนะมีแต่แถลงว่าจงรักภักดีต่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนใช่ไหม มีแต่แถลง แต่พฤติกรรมที่แท้จริงนั้นเป็นไง ตรงกันข้ามเลยใช่ไหม สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระปรีชาญาณรู้ว่า อนาคตจะมีปัญหาได้นะต้องทำเขตแดนเอาไว้ให้ถูกต้องตามกฎหมายไทยและกฎหมายระหว่างประเทศพระองค์ก็ทรงทำเอาไว้เพื่อรักษาแผ่นดินไว้ให้กับประชาชนชาวไทยของเราแต่นักการเมืองนั้นเอาแต่เห็นประโยชน์ส่วนตัวใช่ไหม ไม่เคยแสดงอุดมการณ์ไม่เคยประกาศออกไปเลยว่าเรายืนหยัดยืนยันเส้นเขตแดนที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 มีพระบรมราชโองการไว้ใช่ไหม เขาไม่เคยพูดเลยนักการเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาจนถึงรองนายกที่กินข้าวเน่าใช่ไหม โอ้ระวังนะจะได้ฟอกไตหลายรอบนะกินข้าวเน่าไปเรื่อยๆอะระวังโรคแทรกซ้อนนะใช่ไหม แต่ประชาชนไทยก็ไม่โง่กินข้าวเน่า10 ปีอาบยาพิษใช่ไหม นี่คือสัจจะอย่างนี้แม้แต่คนอื่นๆ นักการเมืองที่ทำหน้าที่ที่เกี่ยวข้องส่วนใหญ่ก็ไม่ยืนหยัดยืนยันเลยไม่ทำให้ประชาชนอุ่นใจเลยว่าคุณจะปกปักรักษาผืนแผ่นดินได้แต่นักการเมืองชุดนี้มีความเก่งในการสร้างความไม่ไว้วางใจให้กับประชาชนใช่ไหม เก่งมากเลยนะที่ทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจเขา เพราะพฤติกรรมในการดำเนินงานมาตลอดนั้นสุ่มเสี่ยงที่ทำให้ประเทศชาติเสียผลประโยชน์ใช่ไหม เสียแผ่นดินใช่ไหม และพวกนักการเมืองชั่วและพรรคพวกทั้งในทั้งต่างประเทศได้ประโยชน์ไปใช่ไหม ส่วนใหญ่แล้วพฤติกรรมมาอย่างนั้น นะ เราจึงมีความมั่นใจว่านักการเมืองชุดนี้ที่บริหารอยู่นี้ตั้งแต่ผู้ครอบงำนายกรัฐมนตรีและทีมงานทั้งหลายนั้นเป็นผู้มีความสามารถสูงในการทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจใช่ไหม โอ้มีความสามารถสูงมากนะเรายอมรับฝีมือนะดูเหมือนว่าสร้างทำให้ประชาชนไม่ไว้วางใจจนรู้สึกว่าจะเป็นความมั่นคงยั่งยืนตลอดกาลเลยใช่ไหม รู้สึกจะไม่แปรเปลี่ยนเลยนะประชาชนจะมีความมั่นใจ เวลานักการเมืองเหล่านี้ออกมาแถลงทีใดหน้าประชาชนต้องสยองว่าเอ๊ะจะทำให้เกิดผลเสียหายอะไรขึ้นอีกใช่ไหม นี่เราก็สยองสยองนะแต่ละครั้งแต่ละคราวก็สยองสยองนะมีเหตุการณ์อีกนะมีเหตุการณ์ว่านะ เนี่ย ทหารเขมรหรือว่าประชาชนเขมรกัมพูชานะเข้ามาในดินแดนไทยแล้วเป็นไงมาร้องเพลงชาติบ้างนะมาแสดงสัญลักษณ์ว่าตัวเองนะเหมือนจะเป็นเจ้าของบ้าง แต่ว่านะรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทยนะผู้ที่เชี่ยวชาญในการกินข้าวเน่าอาบยาพิษ10 ปีนั้นก็ไม่เคยนะที่จะสั่งการให้แก้ไขใช่ไหม ผลักดันออกไปใช่ไหม ไม่เคยทำเลยใช่ไหม มีแต่บอกว่าโอ้ยระมัดระวังความสัมพันธ์นะมันจะกระทบความสัมพันธ์นะผลประโยชน์ที่ตัวเองและพรรคพวกจะได้มันจะไม่ได้ใช่ไหม รัฐมนตรีกลาโหมที่ขาดแบบนี้ ไว้ใจได้ไหม เห็นแก่ตัวแบบนี้ไว้ใจได้ไหม ไม่ได้เลยใช่ไหมทั้งเห็นแก่ตัวและขี้ขลาดใช่ไหม ทหารไทยเขาอึดอัดจะตายอยู่แล้วใช่ไหม เขารู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ทหารไทยรู้ว่าจะต้องทำอย่างไรจึงจะรักษาอธิปไตยไว้ได้ท่านรู้ท่านก็พยายามและที่จะบอกผลักดันออกไปแล้วบอกว่านี่แผ่นดินของไทยอย่ามาทำแบบนี้อย่ามาทำแบบนี้แล้วก็ต้องมีปฏิกิริยาอันเหมาะสมเราไม่ได้อยากให้มีสงครามหรอกใช่ไหม เราก็อยากให้เกิดความสงบใช่ไหม ให้มีสงครามหรอกแต่สิ่งใดที่เป็นพฤติกรรมเหมาะควรที่จะยืนหยัดยืนยันอธิปไตยของชาติก็ต้องทำใช่ไหม ไม่เช่นนั้นนะทางกัมพูชาก็จะอ้างว่าตัวเองเข้ามาร้องเพลงชาติเข้ามาแสดงสัญลักษณ์ว่าเป็นเจ้าของประเทศไทยเราก็ไม่ได้คัดค้านไม่ได้ปฏิเสธอะไรเลยใช่ไหม แล้วในอนาคตขึ้นไปเวลาเกิดการฟ้องร้องกันเรื่องดินแดนเขาก็จะยกหลักฐานนี้มาว่านะประเทศไทยไม่ขัดข้องเลยใช่ไหม ไม่ขัดขวางไม่แสดงอธิปไตยตัวเองใช่ไหม ยอมรับว่าเขาเขมรเป็นเจ้าของประเทศใช่ไหม เราก็จะแพ้คดีเหมือนกับเขาพระวิหารที่ผ่านมาใช่ไหม นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นน่ะนะเราก็ได้เสียแผ่นดินมาแล้วด้วยเล่ห์กลของเขมรอันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะเราจะเสียแผ่นดินอีกไม่ได้ใช่ไหม เราไม่ควรจะสุ่มเสี่ยงที่จะเสียแผ่นดินเพราะฉะนั้นใครก็ตามมาแสดงท่าทีลีลาใดก็ตามที่ยืนยันว่าเขาแสดงออกว่าเขาประเทศอื่นๆยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินเจ้าของอธิปไตยนะทหารไทยเราต้องไม่ยอมใช่ไหม คนไทยเราต้องไม่ยอมใช่ไหม เพราะฉะนั้นคนไทยทุกภาคส่วนต้องไม่ยอมต้องแสดงปฏิกิริยาที่ชัดเจนว่าเราเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยคุณจะมาแสดงทะเลอะทะล่าว่าคุณเป็นเจ้าของต่างชาติจะมาแสดงทะเลอะทะล่าว่าเป็นเจ้าของอธิปไตยไม่ได้ใช่ไหม มันต้องชัดเจน พอทหารไทยจะทำตชด.ไทยจะทำข้าราชการไทยจะทำเป็นไงพวกนักการเมืองก็บอกอย่าทำอย่าทำมันจะกระทบความสัมพันธ์ใช่ไหมมันจะกระทบความสัมพันธ์คือมันจะกระทบอะไรแท้ที่จริงซ่อนอยู่เบื้องหลังคือมันจะกระทบผลประโยชน์ของนักการเมืองชั่วใช่ไหม แท้ที่จริงมันจะเป็นผลดีกับสังคมประเทศชาติของเราใช่ไหม มันจะเป็นผลดีต่อสังคมประเทศชาติของเราถ้าไทยเรานั้นข้าราชการไทยทุกภาคส่วนนั้นรวมทั้งประชาชนไทยนะแสดงว่าตัวเองนั้นนะเป็นเจ้าของอธิปไตยโดยเด่นชัดอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเป็นประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติแม้แต่นักการเมืองชั่วนี่ก็เหลือเกินจริงๆนะมันเหมือนกับสมัยก่อนเป็นไงข้าศึกจะมาโจมตีคนไทยโอ้ยก็มัวแต่หวงผลประโยชน์ส่วนตัวไม่สนใจเลยสุดท้ายได้ใช่ไหม เนี่ยตอนนี้มันก็กลับมาอีกครั้งแล้วสภาพแบบนี้นะเป็นสภาพที่คนไทยเราเป็นห่วงอย่างยิ่งนะปฏิกิริยาต่างๆที่กัมพูชาทำลงไปนั้นนะเป็นลักษณะเหมือนกับนะกรณีที่เราเคยพ่ายแพ้มาแล้วนะเขาแสดงนะความเป็นเจ้าของพยายามที่จะแสดงความเป็นเจ้าของโดยที่ประเทศไทยไม่ทักท้วงนั้นเราจะเสียเปรียบอย่างยิ่งนะเวลาขึ้นศาลโลกขึ้นมาทีไรมันก็จะทำให้สุ่มเสี่ยงต่อคนไทยเสียแผ่นดินได้ใช่ไหม แม้แต่ในเรื่องของ การเจรจาผลประโยชน์ถ้าเจรจาผลประโยชน์ก่อนแบ่งปันเขตแดน 50-50 ตามที่นะพ่อนายกนะได้พูดเอาไว้แบ่งปันกัน 50-50 เวลาขึ้นศาลโลกเป็นไงไม่แบ่งปันเขตกันก่อนแบ่งปันผลประโยชน์ 50-50 เวลาเกิดคดีขึ้นมาขึ้นศาลโลกเขาก็อ้างได้ว่าแบ่งปันผลประโยชน์ 50-50 แสดงว่าแผ่นดินนั้นต้องแบ่งกันใช่ไหม ทั้งๆที่แผ่นดินนั้นเป็นแผ่นดินของเรา ในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้มีพระบรมราชโองการแล้วทำถูกต้องตามกฎหมายไทยกฎหมายระหว่างประเทศแล้วเป็นที่ยอมรับของทุกประเทศทั่วโลกแล้วใช่ไหม แล้วทำไมต้องมาเอา MOU 44 ซึ่งกัมพูชานั้นขีดเส้นล้ำเส้นที่ในหลวง ทำเอาไว้ใช่ไหม ก็ล้ำเส้นที่ในหลวงทำเอาไว้แล้วไปยอมรับทำไมเล่า MOU 44 นะ เราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปยอมรับเพราะ ถ้าไปยอมรับก็เสี่ยงที่เราจะเสียแผ่นดินใช่ไหม ก็เท่านี้นักการเมืองก็แกล้งโง่ เท่านี้เอ้า สมมุติว่าโง่จริงๆไม่รู้จริงๆก็ไม่ควรที่จะมาบริหารประเทศไทยใช่ไหม เท่านี้ก็โง่ เท่านี้ก็รู้ไม่ได้ ก็ไม่ควรมาบริหารในสภาใช่ไหม ออกไปเลยใช่ไหม หรือ ถ้าแกล้งโง่รู้อยู่ แต่แกล้งโง่ก็แสดงว่าชั่วใช่ไหม ก็ไม่ควรจะมาบริหารในสภาอีกใช่ไหม ควรจะออกไปใช่ไหม ออกไป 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 แบบนี้ออกไปดีกว่า ตอนคุณเข้ามาคุณบอกว่าจะมาทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติจะมารักษาประโยชน์ความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน พอเข้ามาทำจริงๆสุ่มเสี่ยงมาทำความเสียหายให้กับชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนใช่ไหม พอมาทำจริงๆทำไมมันคนละทางคนละเรื่อง เราจึงไม่ไว้ใจนักการเมืองในสภาที่บริหารอยู่ตอนนี้นำโดยพรรคเพื่อไทยนี่แหละนะแม้แต่พรรคฝ่ายค้านเองก็นะพรรคส้มเองก็ไม่ได้เรื่องใช่ไหม ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลเป็นที่ไม่ไว้วางใจของประชาชนทั้งคู่เลยใช่ไหม ไม่แสดงปฏิกิริยาอะไรเลยที่จะรักษาแผ่นดิน ฝ่ายรัฐบาลก็ไม่แสดงปฏิกิริยาที่รักษาแผ่นดินฝ่ายค้านก็ไม่แสดงปฏิกิริยาที่จะรักษาแผ่นดินแถมฝ่ายค้านนี่พรรคส้มส่วนใหญ่จะปกปักรักษาผลประโยชน์ของต่างชาติด้วยใช่ไหม โอ้ มันไว้ใจไม่ได้กันทั้งสภาเลยนะเนี่ยนักการเมืองส่วนใหญ่ในสภาตอนนี้ประชาชนไม่ไว้วางใจใช่ไหม แต่ตอนนี้ประชาชนไทยไว้ใจทหารไทยใช่ไหม เราไว้ใจทหารไทยก็ยังเป็น จงรักภักดี ประชาชนอยู่ นะเพราะฉะนั้นเราจึงมาแสดงเจตจำนงนะ
เป็นกำลังใจให้ทหารไทยนั้นมีความกล้ามีความดีงามมีสติปัญญามาที่จะเจรจาเพื่อปกปักรักษาผลประโยชน์และความมั่นคงของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนไทยใช่ไหม นี่คือเจตนาของเราที่มาในวันนี้นะแต่ถ้า นักการเมืองจะกลับใจนะจะเป็นผู้ที่มีปัญญาเพิ่มขึ้นได้รับความดีจากประชาชนแล้ว สำนึกได้นะเลิกกินข้าวเน่า10 ปีอาบยาพิษเลิกทำชั่วแง่นั้นเชิงนี้และหันมาปกปักรักษาผลประโยชน์ความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนเราก็ยินดีใช่ไหม แต่ถ้าไม่ทำเราก็ยินดีไล่เขาออกใช่ไหม เราก็ยินดีสองด้านถ้าคุณเป็นคนดีเราก็ยินดีที่จะให้คุณทำดีแต่ถ้าคุณเป็นคนชั่วเราก็ยินดีที่จะไล่คุณออกและลงโทษคุณใช่ไหม เราก็จะลงโทษคุณทางกฎหมายและกฎสังคม ผู้ใดก็ตามที่ทำให้ประเทศไทยเราต้องสูญเสียแผ่นดินมาต้องสูญเสียผลประโยชน์มาไม่ได้เป็นเพื่อประชาชนไทยแต่เป็นเพื่อกลุ่มของตัวเองและพรรคพวกของตัวเองทั้งในทั้งต่างประเทศก็ต้องได้รับโทษตามกฎหมายใช่ไหม ต้องได้รับโทษตามกฎสังคมใช่ไหม และก็ต้องได้รับวิบากกรรมตามกฎแห่งกรรมมิติอื่นๆด้วย โทษทางสังคมโทษทางกฎหมายก็เป็นกฎแห่งกรรมมิติหนึ่งและยังจะมีโทษกฎแห่งกรรมมิติอื่นๆที่จะเกิดขึ้นด้วย นะพระพุทธเจ้าได้ยืนยันว่า คนเรานี่นะพลังที่สร้างผลดีหรือไม่ดีให้กับชีวิตแต่ละชีวิตนั้นก็คือนะพลังในจิตใจของผู้นั้นผู้นั้นนะที่คิดพูดทำดีหรือไม่ดีคนคิดพูดทำดีหรือไม่ดีมันก็จะเป็นคลื่นดีหรือไม่ดีตามนั้นพระพุทธเจ้าเรียกว่าวิบากกรรมเรียกว่าพลังสร้างผล
คิดพูดทำไม่ดีก็จะสร้างผลไม่ดีให้กับชีวิต
คิดพูดทำดีจะสร้างผลดี
ในชาตินั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติอื่นๆต่อไปอีกส่วนหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้ายืนยันในพระไตรปิฎกที่37ข้อที่ 1698 ไว้อย่างนี้ก็เหมือนกับคลื่นแม่เหล็กทั่วๆไปที่นักวิทยาศาสตร์เอาไปใส่ไปในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอิเล็กทรอนิกส์ให้โดนเหาะไปเหาะมาให้ประตูเลื่อนเปิดปิดทั้งที่เป็นพลังที่มองไม่เห็นแต่สามารถเลื่อนวัตถุต่างๆไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ให้เป็นแบบนั้นแบบนี้ได้ชั้นใดคลื่นในจิตใจของเราก็ชั้นนั้นเหมือนกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าคิดพูดทำดีหรือไม่ดีมันก็จะเป็นคลื่นแม่เหล็กดีหรือไม่ดีตามนั้นแล้วพลังนี้จะทวงขมังไปได้ไกลอนันตังไม่มีที่สิ้นสุดไปทะลุดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ดวงดาวสามารถดูดดึงสิ่งต่างๆมาให้กับชีวิตคนคนนั้นได้ผลักดันสิ่งต่างๆออกไปได้ถ้าเป็นพลังดีจะดูดดึงสิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตสร้างสภาพดีๆผลักดันสิ่งร้ายๆออกไปถ้าเป็นคลื่นแม่เหล็กไม่ดีก็จะดูดดึงสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาสร้างสภาพไม่ดีเลวร้ายพ่ายแพ้ทุกข์ทรมานและผลักดันสิ่งที่ดีๆออกไปจากชีวิตพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่ามโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาใจ หรือจิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวงใจเป็นใหญ่ใจประเสริฐที่สุดทุกสิ่งสำเร็จได้ด้วยใจแปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าดีหรือร้ายเกิดขึ้นกับใครๆนั้นพลังในใจเป็นพลังที่สร้างผลใช่ไหม พลังที่อยู่ในใจนี่แหละที่สร้างผลดีผลร้ายทุกอย่างให้กับชีวิต การคิดพูดทำดีเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมสุดท้ายพลังวิบากนี้ก็มาเป็นประโยชน์ต่อส่วนตัวใช่ไหม ส่วนการคิดพูดทำไม่ดีเป็นโทษต่อส่วนรวมสุดท้ายพลังนั้นก็จะกลับมาเป็นโทษต่อตนเองใช่ไหม ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราคิดพูดทำแล้วถ้าดีต่อตนเองต่อผู้อื่นก็จะเป็นวิบากดีที่สร้างผลดีให้กับตัวเองและผู้อื่นแต่ถ้ามันร้ายต่อตนเองและผู้อื่นก็จะเป็นวิบากร้ายที่สร้างผลร้ายต่อตนเองและผู้อื่นนี่คือสัจจะเช่นนี้นะเราก็มาพิสูจน์กันตอนนี้เรามวลชนคนดีก็ได้เห็นไปเป็นลำดับลำดับแล้วว่าคนทำชั่วตอนนี้กำลังได้รับผลชั่วไปเป็นลำดับใช่ไหม คนทำความดีกำลังได้รับผลดีไปเป็นลำดับใช่ไหม ก็นะขอเป็นกำลังใจนะให้กับทหารหารของไทยเรานะครับได้ทำหน้าที่นะในการปกปักรักษาผลประโยชน์ความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนไทย แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับข้าราชการทุกท่านนะครับที่มาเกี่ยวข้องนะกับนะการที่จะทำประโยชน์ให้กับสังคมประเทศชาติในครั้งนี้นะครับทุกภาคส่วนที่มาสัมผัสสัมพันธ์กันนะขอให้ท่านได้ทำหน้าที่ที่ดีของท่านนะอย่างถูกต้องถูกตรงนะประโยชน์ก็จะตกเป็นของสังคมประเทศชาติและเป็นของท่านในที่สุดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณพี่น้องมวลชนคนดีที่รักชาติศาสน์กษัตริย์และประโยชน์ของประชาชนที่มาหลอมรวมพลังกันหน้าที่นี้และทางบ้านทุกท่านนะครับที่มาร่วมกันทำดีอ้าวพี่น้องมวลชนคนดีพร้อมไหมพร้อม พร้อมไหมพร้อมพร้อมไหมพร้อม รวมพลังคนดี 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 คิดดีพูดดีทำดีเสนอดีสลายอัตตาสามัคคีมีผาสุขเย้ ขอบคุณพี่น้องคนดีทุกท่านครับขอบคุณครับ